ไปดูสถานการณ์ชายแดนใต้กันหน่อยนะครับ เมื่อวานนี้มีเหตุใหญ่และจนถึงนาทีนี้ เจ้าหน้าที่เองก็ยังคงต้องตรึงกำลังในการที่จะติดตามตัวผู้ก่อเหตุ ยิงปะทะกับทางเจ้าหน้าที่ในพื้นที่อำเภอสะบ้าย้อยที่จังหวัดสงขลานะครับ เบื้องต้นเนี่ยพบว่าเป็นถึงระดับสมาชิกระดับ หัวหน้าเลยนะครับ แล้วก็เตรียมจะเข้ามาก่อเหตุในพื้นที่รอยต่อ ระหว่างจังหวัดสงขลาแล้วก็จังหวัดยะลา และหนึ่งในนั้นเคยก่อเหตุยิงสามเณรช่วงเดือนเมษายนที่ผ่านมาด้วยครับ นี่คือร่องรอยของการพักพิงนะครับ มีเสบียงอาหาร เครื่องอุปโภคบริโภค แล้วก็จะมีอุปกรณ์ที่ใช้ในการก่อเหตุรุนแรง ก็จะเป็นหลักฐานที่ชุดปฏิบัติการจรยุทธ์หน่วยเฉพาะกิจสงขลา 40 ไปพบขณะที่ลาดตระเวนในพื้นที่สวนยางพารา บ้านห้วยเท่าหมู่ที่ 7 ตำบลคูหา อำเภอสะบ้าย้อยที่สงขลาครับ ไปเจอช่วงเช้ามืดเมื่อวานนี้ ตอนที่เจ้าหน้าที่ไปเจอเนี่ยระหว่างนั้นมีกลุ่มผู้ก่อเหตุรุนแรงประมาณ 4-5 คน เปิดฉากยิงใส่เจ้าหน้าที่ เจ้าหน้าที่จึงได้ทำการสกัดกั้น และทำการยิงตอบโต้ จนเกิดการยิงต่อสู้กันเกิดขึ้น จากนั้นกลุ่มผู้ก่อเหตุได้วิ่งหลบหนีขึ้นไปบนเนินเขาบริเวณใกล้เคียงครับ ทางเจ้าหน้าที่ชุดปฏิบัติการกลยุทธ์หน่วยเฉพาะกิจสงขลา 40 จึงได้แจ้งให้เจ้าหน้าที่ตำรวจในพื้นที่รับทราบ หลังจากนั้นตำรวจจึงขอรับการสนับสนุนกำลังจากหน่วยปฏิบัติการพิเศษ ร่วมกับกองกำลังทหารพรานจังหวัดชายแดนภาคใต้ เข้าไปควบคุมพื้นที่โดยรอบ และบูรณาการร่วมกับฝ่ายปกครอง ผู้นำท้องถิ่น ผู้นำชุมชน และผู้นำศาสนา ร่วมกันเจรจาให้กลุ่มผู้ก่อเหตุ วางอาวุธและออกมามอบตัว เข้าสู่กระบวนการยุติธรรม เพื่อที่จะต่อสู้ตามหลักของข้อกฎหมายนะครับ แต่สุดท้ายการเจรจาเนี่ยไม่เป็นผล กลุ่มผู้ก่อเหตุยังคงมีการยิงใส่เจ้าหน้าที่เป็นระยะ จึงได้ดำเนินการกระชับวงล้อม เพื่อจำกัดเสรีของการปฏิบัติพื้นที่ แต่เนื่องจากสภาพพื้นที่โดยรอบเป็นป่าทึบ และกลุ่มผู้ก่อเหตุเองก็ค่อนข้างมีความชำนาญในพื้นที่ครับ จึงสามารถหลบหนีจากการปิดล้อมของเจ้าหน้าที่ไปได้ สำหรับกลุ่มผู้ก่อเหตุที่ลอบยิงเจ้าหน้าที่ ปรากฏว่าจากการสืบสวนก็พบว่าเป็นกลุ่มของนายอุสนียีกะเซนครับ แล้วก็นายกอเซงลาเตยามา สมาชิกกลุ่มก่อความไม่สงบระดับหัวหน้ากับพวกราวๆ 5 คน ซึ่งเข้ามากบดานในพื้นที่เตรียมการก่อเหตุ แต่ว่าเจ้าหน้าที่ลาดตระเวนไปพบเสียก่อน สำหรับนายกอเซงเนี่ยครับมีหมายจับ ตามกฎหมายปวิอาญา 7 หมาย เดินทางจากที่หลบซ่อนเข้าพื้นที่อำเภอโคกโพ จังหวัดปัตตานี และอำเภอสะบ้าย้อยจังหวัดสงขลาเมื่อช่วงสัปดาห์ที่ผ่านมา พร้อมกับผู้ร่วมขบวนการ 4-5 คน เพื่อเตรียมจะมาก่อเหตุความไม่สงบในพื้นที่รอยต่อระหว่างจังหวัดสงขลายะลาและปัตตานี นายกอเซ็งเป็นหนึ่งในผู้ร่วมขบวนการก่อความไม่สงบจังหวัดชายแดนภาคใต้ ที่ไปก่อเหตุยิงสามเณรในพื้นที่อำเภอสะบ้าย้อย จนเสียชีวิตเมื่อวันที่ 22 เมษายนที่ผ่านมาถ้ายังจำกันได้นะครับเป็นเหตุใหญ่เลย ที่บริเวณถนนสวนโอนบ้านคลองเรียน ก็จุดนั้นเนี่ยก็เป็นข่าวใหญ่อยู่พอสมควรทีเดียวเดือนเมษายนนะครับ ทีนี้ในปฏิบัติการเมื่อวานนี้เนี่ยครับคุณผู้ชมระหว่างการปฏิบัติการปิดล้อมทางเจ้าหน้าที่เองก็มีการส่งกำลังทหารเข้าไปสมทบเหตุปะทะดังกล่าว แต่ระหว่างการเดินทางปรากฏว่ามีเหตุรถยนต์หุ้มเกราะพลิกคว่ำบริเวณหมู่ที่ 16 ตำบลนาทวีอำเภอนาทวีที่สงขลาเจ้าหน้าที่ได้ประสานข้อมูลตลอดเส้นทางเพื่อส่งต่อศูนย์นเรนทรเนื่องจากพื้นที่ดังกล่าวไม่มีสัญญาณโทรศัพท์ครับ คือในที่เกิดเหตุก็พบว่ารถหุ้มเกราะของทหารประสบอุบัติเหตุเบรกแตกทำให้รถเนี่ยควบคุมไม่ได้แล้วก็ตกลงไปข้างทางซึ่งเส้นทางดังกล่าวเป็นถนนในหมู่บ้านที่มีโค้งค่อนข้างมากและมีเหวลึกด้วยนะครับก็มีรายงานเบื้องต้นว่าทหารบาดเจ็บรวม8นายด้วยกันครับ